สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะไป ไปเดินป่ากันขับรถไปก็ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบนาทีค่ะ มีเห็ดมีอะไรหรือเปล่า อ่าลูกอะไรนะลูกเกาลัดหล่นหรือยังไปดูกันค่ะพี่น้องค่ะไปด้วยกันกับพี่บ่าวข้าวนอกนาค่ะตรงนี้นะตรงนี้ป่าก็สวยนะป่าเยอะสองข้างทางเลยเห็นไหมคะพี่น้องค่ะ นี่ป่าเยอะเลยเนี่ย งามค่ะไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ ไปเดินป่าไปดูในป่ากันดีกว่าค่ะ เผื่อมันจะดูไปด้วยกันกับข้าวนอกนา
Na ongeveer twee kilometer, ga rechtsaf naar Zeisterweg.
กับพี่บ่าวค่ะพี่ น้อง เผื่อมันจะมีเห็ดแล้วเอ่อลูกเกาลัดก็เริ่มเริ่มร่วงแล้วค่ะช่วงนี้เริ่มร่วงแล้วค่ะ ไปดูกันค่ะ ทางไปป่า
Na één kilometer, ga rechtsaf naar de Heigraaf.
โอ้
Nee, journaal
สวยมากเลย โอ้ ไปป่าไปป่า
Ga rechtsaf naar de
ถึงแล้วค่ะพี่น้องขา ถึงป่าแล้วป่านี้ตามจริงเวลาเราเข้ามาข้างในนะ มันจะมีกำแพงเป็นประตูอยู่เราต้องจ่ายเงินนะ แต่เดือนนี้เดือนอ่ะ October ไม่ต้องจ่ายเงินแล้วหน้าหนาวค่ะเนี่ยเพราะว่าเขาทำ น้ำเอาไว้อย่างนี้ค่ะพี่น้องขามันมันแพงแล้วก็เวลา summer คนจะมาว่ายในสระนี้ค่ะเป็นสระใหญ่ๆเลย แบบทำให้เหมือนธรรมชาติที่สุดนะคะเนี่ยอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ย นี่อย่างนี้ค่ะ มีต้นสนทำเป็นเกาะเอาไว้นะสวยๆนะพี่น้อง นี่เดี๋ยวเดินไปทางนี้ เดินทางนี้แล้วรอบหนึ่งก็ประมาณ เก้ากิโลสิบกิโลเมตรนะคะเดิน ไปไปดูกันเรื่อยๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้พี่น้องขาเข้ามาถึงก็ดูสิคะเห็ดผึ้งค่ะ เห็ดผึ้งดอกเล็กค่ะพี่น้องอุ้ยเป็นร้อยร้อยดอกเลยตรงนี้ อุ้ยดูสิดูสิพี่น้องค่ะดูสิ เยอะมากเลย ดูสิคะพี่น้องโอ้ยนั่นน่ะเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งค่ะ โอ้ โอ้ยนู่นนู่นนู่น ใต้ต้นไม้ โอ้เยอะมากโอ้ โอ้ นี่ เยอะนี่เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งดอกเล็ก เห็ดผึ้งเขาลัดโอ้ยเต็มหมดเลยดูดิเข้ามาถึงเห็นเต็มเลยหอมคุ้งเลยนี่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  นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เต็มหมดเลย นี่ใต้ต้นไม้นี่ โอ้ยเต็มหมดค่ะพี่น้องค่ะเต็มหมดมันงามนะเนี่ยพูดถึงนะ เนี่ย นี่ โอ้เยอะมากเลย นี่นี่ อีกฝั่งนึงต้นไม้ ต้นไม้อีกฝั่งนึงนะ มันอยู่อีกฝั่งนึง นี่อันนี้ก็มีเนี่ย นี่อีกฝั่งนึงเนี่ย อุ้ยนี่ใต้ต้นไม้เต็มหมด อุ้ยอีกฝั่งนึงสองฝั่งเลยค่ะตรงนี้ สองฝั่งเลยเต็มหมดเลยนู่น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  อุ้ย ในนั้นก็มี อุ้ยเต็มหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะเต็มหมดเลย นู่น เต็มเต็ม สองฝั่งเลยเข้ามาถึงเห็ด โอ้เห็ดเยอะมากเลย นี่เห็ดผึ้งดอกเล็กนะเนี่ย นู่นใต้ต้นโน้น ใต้ต้นอุ้ยสองฝั่งข้างทางเลย อุ้ยนี่นี่นี่เป็นร้อยดอกเลยค่ะพี่น้องขานี่นี่ นู่นนู่นเต็มหมดเลยข้างในก็มี นู่นน่ะ อุ้ยเต็มหมดเลยนี่เห็ดผึ้งดอกเล็กนะ กินได้เลยนะพี่น้องเห็ดนี้นะ โอ้ย ลานตาไปหมดเลยค่ะพี่น้องขาลานตาเลย นู่น เห็นไหมคะเห็นไหมคะลานตาเข้ามาถึง เห็นเห็ดเลย อุ้ยเต็มหมดเลยค่ะ เห็ดมาดูเห็ดกันค่ะพี่น้องขามาดูเห็ดค่ะเข้ามาในป่านี้เต็มหมดเลยค่ะเห็ด อุ้ยลานตา ลานตา เห็ดเต็มหมดเลยลานตาเห็ดผึ้งค่ะ อุ้ย เยอะมากพี่น้องต้นโอ๊กนะเนี่ยต้นไม้โอ๊กอ่ะ คนไทยเรียกว่าต้นโอ๊กค่ะค่ะพี่น้องเนี่ยอย่างนี้แหละต้นโอ๊ก นะอย่างนี้แหละ เดินกันไปดู พี่บ่าวไปไหนแล้ว <laughs> พี่บ่าวนู่นพี่บ่าวเดินไปแล้ว เดินดูแถวนี้จะมีเห็ดไหมนี่เห็ดพิษเยอะนะ มีเห็ดพิษเยอะ อืมหอมหอมแล้ว หอมเห็ดผึ้งแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มีกลิ่นหอมเห็ดผึ้งแล้ว สงสัยเห็ดผึ้งจะอยู่แถวเนี้ย พี่บ่าว <laughs> ไปแล้วพี่บ่าวไม่ฟังใครแล้วค่ะพี่น้องขาพี่บ่าวไม่ฟังใคร โอ้นี่เห็ดอะไรอีกนี่ นี่ เกือบเหยียบอ่ะ <laughs> แต่เจอเห็ดผึ้งอ่ะเอากลับไป แต่เห็ดอื่นไม่รู้จักค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดผึ้งมันจะมีรังผึ้งอยู่นะคะ ใต้เห็ดอ่ะ ดูสิ แถวนี้มีไหม หอมหอมเห็ด ต้นสนนะ ไม่มีไม่เห็นเห็ดค่ะ เดินโอ้ย เห็นแต่เห็ดพิษ สวยนะพี่น้องตรงนี้ป่านี้นะ สวยไหมคะ เห็ดพิษอีกแล้วค่ะ น่ากลัวจังเลย <laughs> นี่เห็ดพวกนี้ไม่รู้เห็ดเห็ดอะไรนะคะพี่น้อง มันออกเป็นกลุ่มๆนี่ มันออกเป็นกลุ่มๆกับพี่น้องค่ะนี่ หลายดอกอย่าไปโดนมันนะ นู่น สวยนะบรรยากาศพี่น้องนี่ ต้นไม้ จะร่วงนะ ต้นไม้จะร่วงนะคะพี่น้องค่ะใบมันอะ พี่บ่าวเดินไป เห็นไหมถังขยะก็มีเป็นช่วงๆนะพี่น้อง ไก่เอาอะไรมากินอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องเที่ยวถือขยะอยู่อะค่ะพี่น้องขาเนี่ย ก็มีเป็นช่วงๆอะ ตาก็สอดส่องนะหาเห็ด ปีก่อนนะเห็ดเยอะนะตรงนี้แต่ปีนี้ไม่เห็นเห็ดเลย ไม่เห็นเห็ดกับพี่น้อง คนเยอะอยู่นู่นเดินกัน เห็นไหมคนพี่น้องเยอะอยู่นู่น รอบรอบตรงนี้นะป่านี้นะ อู้ ตั้งเก้ากิโลสิบกิโลเมตรนะนี่นี่เห็ดผึ้งเนี่ย เห็ดผึ้งเนี่ย เห็ดผึ้งดอกเล็กเนี่ย เห็ดผึ้งอ่ะเกาลัดอุ้ยเต็มเลย เห็ดผึ้งเนี่ย บ้าว เอียเฟล เห็ดเห็ดผึ้งเกาลัดค่ะพี่น้องค่ะ นี่เต็มเลยเห็นไหม ข้าวนกนาจะให้ดูนะ ว่ามันเป็นเห็ดผึ้งจริงๆนี่กลางใต้ใต้ดอกมันเป็นรังผึ้งเห็นไหม นี่เห็ดผึ้งนะ อยู่ริมทาง เนี่ยเนี่ย เฮ้ยเยอะแยะเลย น้องหมูน้องหมามาฉี่มาขี้เลยค่ะพี่น้องค่ะอ๋อที่นี่เขาไม่ให้หมาเข้าค่ะ นี่แหละเจอแล้ว เดินมาอีกเดินมาเดินมาก็เนี่ย มีน้ำสวยตรงนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เดินมานู่นพี่บ่าวไปไกลแล้ว ไล่ตามพี่บ่าวดีกว่าค่ะไปไปรีบเดินดูตรงนี้สิคะพี่น้องเห็ดอะไรก็ไม่รู้ เต็มหมดเลย เด็กมาเดินมาเล่นมาเหยียบกัน นี่ เต็มนะสีม่วงสวยนะเห็ดนี้นะ ดอกสีม่วงนี่เห็ดอะไรก็ไม่รู้ ที่นี่เยอะจ้ะดอกใหญ่ๆค่ะงามๆเนี่ย งามๆตูมๆนี่ค่ะพี่น้อง ป่านี้เห็ดสีม่วงเยอะ เห็ดผึ้งก็มีเห็ดผึ้งอ่ะ เกาลัด นี้ค่ะ เจออีกแล้วค่ะ เห็ดนี้เยอะมากเลยเห็ดอะไรก็ไม่รู้นี่ สีม่วงเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ เยอะดอกงามๆตูมๆเลย ดอกอ้วนๆเลยค่ะ เห็ดสีม่วงเนี่ยเยอะมากเลย อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งสีเหลืองๆ ให้ดูป่า นี่ พี่บ่าวเดินไป <laughs> เดินไปแล้ว เดินไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ไปตามไปดูพี่บ่าว โอ้ ดูสิพี่น้องตรงนี้เห็ดสีม่วงเนี่ย เยอะแยะเลยดอกใหญ่ๆ เห็นไหม เด็กมาเล่นแล้ว เด็กมาเล่นแล้วค่ะ มันบานแล้วอันนี้แก่แล้วค่ะ ป่าอย่างนี้เลยค่ะ หอมใบไม้ร่วงค่ะฤดูใบไม้ร่วงหอมใบไม้ค่ะพี่น้องค่ะ เยอะเอ็ด เดินป่าเดินป่าค่ะ ย่า <laughs> เห็ดสีม่วงเต็มหมด ถ้าเก็บป่านี้ได้ตั้งเยอะแล้วค่ะเห็ดสีม่วง แต่เห็ดที่กินได้อะนะคะ แต่เห็ดสีม่วงอะไม่ทราบว่าจะ มันจะมีพิษหรือเปล่า พี่บ่าว <laughs> ฮัลโหล
Hey.
<laughs> เข้าไปในป่าเรื่อยแล้วพี่บ่าว <laughs> พี่บ่าวเข้าป่าเรื่อยแล้วนู่น <laughs> นี่ป่าอย่างนี้เลยค่ะพี่น้องก็จะมี เป็นทางเดินช่วงๆอะค่ะท่าน ทางเดินเขาถางเอาไว้ นี่แหละอย่างนี้แหละป่าค่ะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้พี่น้องเนี่ย เหลืองๆอะ เหลืองๆค่ะ เยอะเลยมันออกมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มมันเนี่ย ขามันออกส้มๆอ่ะ นี่ ขามันส้มๆอ่ะนี่ เด็กมันเล่นแล้วนะ <laughs> พี่บ่าวว่าผมติดบนอะอะไรอ่ะ ใบไม้ติดบนหัว <laughs> ดูที่พี่บ่าวว่าที่ตัด อ๋อ
Eigenlijk best goed, toch? Een soort van spel.
<laughs> มาเดินรอบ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 ๆทะเลสาบที่เขาทำขึ้นนะคะพี่น้องตรงนี้นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่จากแค่นั้นหรอก ไม่ใช่จากธรรมชาติหรอกเขาเขาทำขึ้นตรงนี้ค่ะ แต่เขาทำสวยนะพี่น้องว่าไหม <laughs> ที่ที่เนเธอร์แลนด์นะพี่น้องข้าวนกนาอยากจะบอกพี่น้องว่าอากาศดีนะ ประเทศเนเธอร์แลนด์อ่ะ เอ่อประเทศเนเธอร์แลนด์ไม่มีภูเขานะพี่น้อง ไม่มีภูเขานะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ย มีแต่ มีทะเล มีทะเลอาหารทะเลเยอะ ไปเก็บเองไปอะไรเองตามที่ข้าวนอกนาไปนั่นแหละ ปูหอยปูปลาเยอะแยะค่ะ แต่ภูเขาอ่ะไม่มี แต่ก็มีทะเลสาบนะพี่น้องทะเลสาบน้ำเค็มน้ำจืด ก็มีแบบเป็นเนินอ่ะนะเนินสูงสูงต่ำต่ำแต่ในป่านี้เขาคงทำขึ้นแหละ ถ้าริมทะเลน่ะเป็นเนินจากธรรมชาติกับพี่น้อง นั่นแหละประเทศเนเธอร์แลนด์นะไม่มีภูเขา แต่เราจะมีทะเลทะเลสาบ มีป่าไม้เยอะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะพี่น้อง อากาศดีค่ะ อากาศดีมากเลยนะที่เนเธอร์แลนด์อ่ะ หน้าหนาวอ่ะพี่น้องขาจะไม่หนาว เยอะจนหิมะมากองหน้าบ้านต้องกวาดหิมะก่อนถึงจะออกจากบ้านอ่ะไม่ใช่นะ ไม่มีนะ หนาวที่สุดก็ลบสามลบสามลบสี่ก็หนาวหนาวเยอะแล้วที่เนเธอร์แลนด์ อากาศจะอบอุ่นค่ะ เนี่ยช่วงนี้ก็สิบห้าองศาสิบหกองศา อากาศอบอุ่นตลอดทั้งปี ไม่มีหิมะไอ้ต้องมารบกวนเยอะ ก็มามีมาแหละพี่น้องอย่างที่เห็นนั่นแหละ แต่ก็ไม่เยอะนะ เดินกันไปรอบๆทะเลสาบ เดินมาฝั่งนี้แล้วก็เดินมาเรื่อยๆแหละ เนี่ยน้ำเห็นไหม <laughs> ทะเลสาบ พี่บ่าวก็เดินอยู่ข้างๆนี่แหละพี่บ่าว พี่บ่าว <laughs>
Praat jij veel?
<laughs> Vertel, ik ga vertel over de over Netherlands, wij hebben een klein berg.
Oh, weet je.
Klein berg, maar wel ook.
Heuvel wel, ja.
โอ้โหแล้วก็พี่บ่าวว่าข้าวนอกนาน่ะพูดเยอะ ข้าวนอกนาก็เลยบอกเขาว่ามา
Ene.
บอกว่าไม่มีไม่มีภูเขา and
Hm? Ja, hoeveel?
<laughs> แต่แต่ we hebben de zee อะ
Zee wel, ja.
En wat nog? En uh, goeie weer, goed temperatuur อากาศดี
Ja. Zeker. Goed klimaat hier.
<laughs>
Staat geen probleem.
อากาศดีที่เนเธอร์แลนด์ไม่เย็นเยอะไม่ไม่ร้อนเยอะค่ะพี่น้องหน้าร้อนก็นั่นแหละไม่เกินยี่สิบแปดองศาค่ะ ร้อนจังแล้วแหละแต่ยี่สิบแปดองศาคนว่าอุ้ยร้อนใหญ่แล้ววะ
Ja, ik ben ik meet te weinig.
<laughs> โอ้เห็ดอะไรล่ะพี่น้องเยอะเลยเนี่ย เต็มเลยตรงนี้ นี่ทั้งนั้นเลยเห็ดสีม่วงเนี่ย ทั้งนั้นเลยเนี่ยถ้าเก็บนะไม่รู้เท่าไหร่เห็ดสีม่วงเนี่ย นี่พี่น้องเนี่ยอุ้ยเด็กมาเล่นกัน มันจะมีพิษไหมอ่ะพี่น้องเห็ดสีม่วงนี้ นี่ ดูอวบอวบอ่ะ อวบจังเลยนี่เห็ดสีม่วงเนี่ย คงจะไม่มีพิษมากหรอกเนาะเห็นเด็กยังมาเก็บเล่นกันอยู่เลย โน้นเต็มหมด ตรงโน้นที่พี่บ่าวยืนก็เต็ม เยอะ อีกเฟลอ่ะพี่บ่าว
Ook allemaal helemaal.
เยอะ ทุกที่เลยตรงนี้เห็ดสีม่วงค่ะ
Maar deze wel.
นี่เห็ดนี้ก็ไม่รู้เห็ดอะไร เนี่ยมันขึ้นมาเป็นกลุ่มๆ
Nee, nee.
<laughs> นี่เห็ดนี้มาเป็นกลุ่มๆค่ะอันนี้เห็ดผึ้งค่ะ เห็ดผึ้งแม่มดที่คนไทยเรียกกันนั่นแหละ ที่เขาเก็บกันน่ะ พี่น้องเนี่ย เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งแม่มดอ่ะลูกใหญ่เยอะโอ้เยอะมากเลยเห็ดนี้ค่ะพี่น้องค่ะเห็ดอะไรเนี่ยโน่นโอ้นี่ รอบๆเลยใต้ต้นไม้นี้โอ้เยอะมากเลยเห็ดนี้ ยังอ่อนๆอยู่เลย ใต้ต้นโอ๊กค่ะ พี่น้องค่ะ เห็ดนี้มันอยู่ใต้ต้นโอ๊กต้นโอ๊กลมแรงนะตอนนี้ <laughs> ลมมาแล้ว What? What liver?
Ga nog eten. Eat. Can eat.
โอ้โอ้เยอะมากเลยอ่อนๆอยู่เลย
Een paar, paar nieuwe nog, niet zo oud.
อืม ย่าโจนี่แหละ ป่าเห็ด ป่าต้นสนทางเดิน สวยไหมคะพี่น้อง นี่ ต้นสนนะ สวยนะ อ่า ทางเดินในอุโมงค์ต้นสนอีก <laughs> ทะเลสาบล้อมเลย ตรงนี้ ทะเลสาบ ตรงโน้นเป็นเกาะอยู่ ไปได้บนบนนั้นกับบน สะพานนะ ก็สวยนะพี่น้องนะ สะพานนั้น พี่น้องค่ะ เห็ดผึ้งหวานดอกตูมๆใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อยู่ริม ริมชายหาดนี้แหละ ตูมๆใหญ่ๆเลย พี่น้องดูสิ เท่าแขนเลยเนี่ย <laughs> ดอกใหญ่มาก ดูสิพี่น้อง ใหญ่ โอ้ ดูขามันสิพี่น้อง เอากลับบ้านเลยดอกนี้ ดูดูขามันสิคะ นี่ อ่อนๆเลยโอ้ยใหญ่เท่าแขนเลยเนี่ย โอ้ ตรงนี้เห็ดถั่วค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดถั่ว เห็ดเยอะแยะเลยป่านี้ มีหลายอย่างค่ะ เห็ดถั่ว งามนะพี่น้องยังอ่อนๆอยู่เลยเนี่ย เห็ดถั่วนะ โอ้ไอ้นี่เห็ดดำกับพี่น้องที่เขาเก็บกินกันน่ะ เนี่ยเห็ดดำมันชอบอยู่ที่ดินอย่างเงี้ย เยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ย นี่ อ่อนๆเลยค่ะ เห็ดดำเนี่ย โอ้เยอะเลยตรงเนี้ย เห็ดดำเนี่ย โอ้งามมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ งามมากเลยเห็ดดำเนี่ย โอ้ ดูสิ ดูสิคะ ดูสิพี่น้อง งามมากเลยเห็ดดำเนี่ย เป็นกอกอเลยโอ้ย เนี่ย โอ้ดูสิเนี่ยอย่างนี้แหละเห็ดดำน่ะที่เขาเก็บอ่ะ งามมากเลยเห็นใน ยูทูบ นะเขาเก็บนะคนเก็บเห็ดอ่ะนะ โอ้โหมาพี่น้อง เนี่ยมันขึ้นมาเห็นไหมเต็มหมดเลย เนี่ยมันอ่อนๆเนี่ยโอ้ยตายแล้วตายแล้วเห็ดเยอะมากเลยโอ้ขึ้นมาเนี่ย เนี่ยมันเป็นกอกออย่างนี้แหละเห็ดดำเนี่ย นี่ นี่ เนี่ยเห็ดดำเนี่ยงามๆเลยเนี่ย เล็กๆอ่ะ ยัง อ่อนๆอยู่เลย เนี่ย อ่อนๆอยู่เลยค่ะพี่น้องเห็ดเยอะมากเลย ป่านี้มีทุกอย่างค่ะ งาม เห็ดดำค่ะโอ้ตรงนี้เห็ดอะไรอ่ะเนี่ยพี่น้องคะ <laughs> มันอยู่ใต้ต้นเกาลัดนะเนี่ยมันอยู่ที่โคนต้นเกาลัด อุ้ยเห็ดนี้เห็ดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยงามงาม งามมากเลยค่ะ เห็ดเยอะป่านี้ค่ะเข้ามาในต้นเกาลัดใต้ต้นเกาลัด มันร่วงหรือยัง โอ้ยร่วงหมดแล้ว ร่วงเร็ว ร่วงหมดแล้วค่ะ นี่ดำอยู่ มาสายไปอีกแล้วปีนี้ สายทุกปีเลย นี่ร่วงหมดแล้ว ไอเฮน้ำเมาเขาพาเลย
Ja.
ร่วงหมดแล้วค่ะพี่น้องแต่ยังเก็บได้นะร่วงอย่างเงี้ย อุ้ยตายแล้วตายแล้ว ร่วงหมดเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเก็บไปสักกำหนึ่ง เก็บเก็บค่ะพี่น้องค่ะ พี่บ่าว ป้าเกิน เก็บเอาไปบ้านหน่อยนึง อะไรนี่โกรธอ่ะ ไกลอุปนิดรีเวิร์ส
Uh, mag ik niet zo praten.
อืมอย่าพูด เก็บเอาไปบ้านอุ้ยหนามมันค่ะ เยอะต้นนี้ต้นใหญ่ อืม
En ook deze is
อืม
beter.
โอ้ย Ja, dat goed toch? Ja. <laughs> Ja, dat. <laughs> แตกแล้วลูกนี้ อร่อยอะพวงพวงใหญ่อะพี่น้องมันแตก นี่ แตก เยอะแยะหมดเลย เอฟยัย
Eén, ja.
อ๋อ
Moet heel groot zijn, toch?
<laughs> เยอะแยะค่ะพี่น้องค่ะ มา มาเก็บกันค่ะ ลูกเติบเติบ เติบเติบใหญ่ๆเลยค่ะ ต้นมัน ต้นมันย้ายใหญ่ค่ะพี่น้องนี่ ต้นเกาลัด <laughs> ย้ายใหญ่ พี่น้องขา ไปเดินป่ามา มาถึงบ้านก็ค่ำแล้วค่ะ นี่สิ่งที่ได้มาค่ะพี่น้อง <laughs> เห็ดผึ้งดอกใหญ่เท่าแขนเลยอ่อนๆเลยค่ะพี่น้องขา อ่อนๆ แล้วก็ได้เกาลัด เกาลัดลูกใหญ่ๆมาเลยค่ะพี่น้องขา มันเยอะแต่ก็เก็บเอาแค่นี้ก็พอค่ะ เอามาเดี๋ยวเอามาใส่โอเว่นนะคะ เนี่ยค่ะพี่น้องขาเนี่ยที่ได้มาเนี่ยเห็ด ดอกใหญ่เท่าแขนเลยค่ะ ใหญ่กว่าแขนอีก ยังอ่อนอ่อนกับพี่น้องขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับทุกๆท่านที่เขามารับชม คลิปของข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์แล้วก็เข้ามากดติดตามก็ขอบพระคุณมากๆค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ข้าวนอกนาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ